อันยองยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็วันพุธเนาะก็อัปเดตประจำสัปดาห์กับเกมองเมลจินะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่มองเมลจิไทยแลนด์นั่นเองนะคะทุกคน สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 9 มีนานะคะ 65 เดือน 3 แล้วหรอ เร็วจริงๆนะคะ เอ๊ะหรือตอนนั้นก็เดือน 3 หรือเปล่า มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแบนเนอร์อะไรเนี่ย Change to get limited Tsukiyami skin and unlock เขตฮิกันมานะ C skin หรอ โอ้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น skin ใหม่ของนางคาไมทจินะคะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย ภาษา จีนแบบเกาหลีญี่ปุ่น โอ้อันนี้แล้วก็ skin อะไรนะ Heart of the Sea นะคะ ยาโอเบคุนิดน้อยนะ สมัยตอนน้อยๆนะ กินเงือกหรือยังในสมัยนี้ น่าจะกินละมั้ง <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะกินแล้วนะคะทุกคน เอาไปไหนละ เอาหายไปแล้วเธอ เอาสาบสูญไปแล้วหนึ่งล่าสุด เอาหายไปไหนละ <laughs> นะทุกคนเห็นปะ มาดูดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2ถึง4โมงเย็นเนาะ หากไม่เปิดตรงก็ไปดูที่เพจนะคะ เผื่อเขามีลงมีเลื่อนนะคะ วันอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานะคะ อีเวนต์ เรียกรวมตัวองเมียวนะคะ The Onmyoji Call-up Event อะไรอันนี้ เหมือนกิจกรรมใหม่เลย หลังอัปเดตวันที่ 9 มีนาถึงวันที่ 16 มีนาก่อนเที่ยงนะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็คือเนื้อหากิจกรรมเราองเมียวในเมืองหลวงได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาความลับ ข้อมูลข่าวสาร และส่งข่าวไปยังองค์เมียวทั้ง 3 ตระกูลนะ ผู้เล่นสามารถเลือกตระกูลองค์เมียวที่ชอบได้มี มินาโมโตะ คาโมะ และฟูจิวาระให้ได้เลือกกันและรวบรวมข้อมูลข่าวกิจกรรม เซเมจะปรากฏและช่วยเหลือเร่งกิจกรรม 3 วันสุดท้าย ปลดล็อกของรางวัลกิจกรรมมีกรอบสุดพิเศษในกิจกรรม รีวิวกิจกรรมและหน้าตาของนะคะ ไปดูเนี่ยอุ้ยเว็บญี่ปุ่นนี่นาไปดูเลย อ๋อ นี่สินะโอโลจี้เนี่ยเหรอ อ๋อ นี่ไงตระกูลที่เราเลือกนะคะ อุ้ยน่าจะเป็นตระกูลอะไรดีล่ะทุกคน คอมเมนต์ได้นะคะว่าทุกคนจะไปตระกูลไหน แล้วก็ไปรวบรวมข่าวสารแต่ละเมืองใช่ไหม อ๋อ คงจะไม่ยากละมั้ง อันนี้ของรางวัลนะคะ มีอะไรบ้าง มีก็กรอบเฟรมหรอ น่าสนใจนะใส่แต่ลงมา อุ้ยกรอบเฟรมน่ารักจังเลยดูสิ ปงๆด้วยนะเธอ แค่นี้หรอ อ่ะ แค่นี้ก็แค่นี้นะคะ ตระกูลแล้วหนึ่ง อันที่2นะคะ เทศกาลชมดอกไม้ login ทำกิจกรรม รายวัน skin คาไมทัจินะคะ อีเวนต์ 10 มีนานะคะ ตอนเที่ยง เอาไม่ได้มาวันนี้หรอ ถึงวันที่ 19 มีนานะคะ มาพรุ่งนี้นะ องเมลเลเวล 15 ขึ้นไปทำได้นะคะ login เกมและทำ quest เกมตามที่กำหนด เพิ่มความคืบหน้าภายใน 7 วันรับ skin คาไมทัจินะคะ ในกิจกรรมแจกหรอ งุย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 กิจกรรมเยอะจัง patch นี้จะกิจกรรมแจกของแจกใดนะคะ นี่ไง กิจกรรมทำไมคัตจี้ login 7 วันทำ quest 7 วันนะคะ นี่อันนี้อย่าลืมมาทำกันนะทุกคนกิจกรรมทำไมทัชจี้นะ ส่วนอันที่3นะคะ จะเป็นรูเล็กแสนหวาน เดี๋ยววันที่ 9 นะคะ มีนาถึงที่ 16 เนาะในช่วงเวลากิจกรรมสามารถรับ item นะคะ Sweet Voucher เพื่อหมุนวงล้อรางวัลได้โดยหาได้จากแพ็กร้านหยกม่วงนะ แล้วก็ลงดันห้วงอสูรได้วันละ1ใบ ก็ยันตอนเย็นนั่นแหละทุกคน สามารถใช้ item นะคะ voucher ที่ได้นี้ในการสุ่มวงล้อกิจกรรมของอาเมซาอิคุลุงแคนดี้นะคะ มีของรางวัลแล้วก็ skin พิเศษนะ มีฮิกังบานาซีเซล skin หรอเขตอะไรเนี่ยเอาไม่ใช่หรออ่ะนะคะ อื่นๆด้วยหากหมุนครั้งที่ 14 แล้วยังไม่ได้ skin ฮิกันนะ skin เขตเปล่าวะไปดูดีๆมันไม่ใช่น่าจะเป็น skin นะนี่ไงนี่ไงฮิกันใช่ไหมนี่ฮิกังเขตเนี่ยเห็นไหมก็จะมีการันตีนะคะ ในครั้งที่ 15 แน่นอนในระหว่างที่ตัวเลือก 2 อันนี้นะคะ หากมีอันใดอันนึงแล้ว จะได้รับอันที่ไม่ได้ทันทีนะ อันนี้ก็จะเป็นการันตีครั้งที่ 15 นะทุกคน เอาสิ ก็สิ้นสุดกิจกรรมนะคะ ก็จะลบคูปองออกก่อนหมดเวลากรุณาเปิดหมุนให้หมดด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะรูเล็กก็จะมี skin 2 อันนี้ แล้วก็เขต 2 อันนะคะ นี่ ก็มาหมุนได้นะ อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้อะไรเนี่ย อันที่ 4 นะคะ 4 แล้วเหรอUnderworld Arena Event นะคะ 14 มีนาตอนบ่าย 2 ถึงวันที่ 28 มีนานะคะ 11 นาฬิกา ในช่วงเวลากิจกรรมสามารถเข้าถึง Underworld Arena ผ่านรูปปั้นจีโซหน้าสวนได้ เวลาใน Underworld Arena PVP นั้น โหมด 100 ผู้เล่นนะคะ เข้าได้ตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงตี 2 นะคะ แล้วก็ 8 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้า โหมดผู้เล่น 16 คน เวลาที่เหลือทั้งหมดในกิจกรรมที่ไม่ได้กล่าวถึงนะ 10 อันดับแรกของ Underworld Arena ในแต่ละสัปดาห์จะมียันเขตนะ แล้วก็ยันฟ้าแจกเพิ่มเติมอันดับ 11 ลงไปจะได้แค่เหรียญรางวัลเท่านั้น หมวดผู้เล่น 100 คนใน Underworld Arena จะให้แต้ม Underworld Arena เพิ่มเติมจากของรางวัลพื้นฐาน คะแนน Underworld Arena จะคำนวณทุกวันจันทร์และส่งให้ทางจดหมาย คะแนน Underworld Arena แต้มเริ่มต้นมีทั้งหมด 1-6 ก็คือเริ่มที่ 1,000 แต้ม สามารถไต่คะแนนเพิ่มได้จนถึงระดับ 6 ก็คือ 2,000 แต้มขึ้นไปนั่นเอง เวลองเมียวก็คือเวล 15 ขึ้นไปเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ รายละเอียด buff และอื่นๆเพิ่มเติมในกิจกรรมนะคะอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะ Arena มาบ่อยมากนะคะโหมดนี้เนาะ ส่วนอันที่ 5 นะคะ จะเป็นเพิ่มของรางวัลนะคะ ความสำเร็จ 2,000 วัน หลังอัปเดตนี้ผู้เล่นที่ล็อกอินถึง 2,000 วันรับของรางวัลตามนี้นะคะ รางวัลพิเศษ 1 นะคะ ก็คืออะไรเนี่ย มันจะเป็น Secret for the Soul Zone นะ skin dungeon ใหม่นะเธอแบบ skin ดันมิตามะโว้ยสำหรับพิเศษ 200 วัน แล้วก็ skin ยาโอเด็กนะคะ อ๋อ อยู่ใน 200 วันหรอ อันที่ 3 ก็จะเป็นในเซตจะมีกรอบเฟรมกรอบดีสกรอบของรางวัล golden นะคะ แล้วก็อันที่ 4 จะเป็นซามูไรดารุมะอัปเดต for one ตัวอัปเกรดดารุมะหรอ ส่วนอันที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น Special Skin Voucher 1 หยกแลก skin ม่วงนะคะ โอ้ใจป่าเหมือนกันนะเนี่ย2,000 วันอะเนาะ ก็ต้องอะไร benefit หน่อย ส่วนอันที่ 5 ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ซากุระโมจิ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีสิทธิพิเศษซากุระโมจิใหม่หรอ คืออะไร เฮ้ย น่าสนใจจังเลย ไอ้ซามูระโมจิเนี่ย มันโซมโจเนี่ย นี่นะตอแหลแม่2,000 วันตอแหลเนาะ โอ้ยอันนี้ดารุมะก็ตอแหลดูสิเธอ คือมันจะเพิ่ม rate โอกาสการออกดีขึ้นอย่างนั้นหรอ มีโอกาสได้เร็ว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 อย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่นะคะ ส่วนอันที่ 6 นะคะ จะเป็นโหมดอัญเชิญยันม่วงนะ rate up เรียกตัวละครแบบ list ตามเวลานั่นเองนะคะ ก็ระยะเวลาวันที่ 9 นะคะ ถึงวันที่ 23 นั่นเอง set up รอบนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยอะไรยามาคาเซนะคะ โอนิกิริ ซูซูคิโกเซนนะคะ โอเคมารุซูซาบิชิชิโร่อันนี้จะเป็น SP นะสองตัวนี้ รอบต่อไปก็จะมีนะคะนางปลาทองซึ่งปลาทองนะคะ SP แล้วก็อาราคาวะ SP เอโมซบินะคะฮาคุโร่คาฮุยะ แล้วก็หลอดอาราคาวะโอ้โห อันนี้คือแพ็คท้องทะเลแห่งดวงจันทร์เหรอ แรงนะ อันที่ 7 นะคะ อัปเดตนะคะ skin ตุ๊กตากระดาษ Paper Doll Skin นะคะ รอบนี้นะคะจะเป็นคิวของชิรานุยนะคะคุสะแล้วก็ทูเลตฮะ ยักษ์แดงก่อนนะคะนั่นเอง อันนี้วันที่ 9 มีนาถึงที่ 6 เนาะ อันนี้นะคะ นี่อันนี้หรอ โอ้แรงอยู่นะอันนี้ วันที่ 8 นะคะ จะเป็นDiscount and Free Refresh นะคะ in Soul Shop วันที่ 9 มีนาถึงที่ 16 มีนานะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมทุกๆวันมีโบนัสซื้อมิตามะ10 ครั้งแรกในร้านค้ามิตามะ มีส่วนลด 20% refresh หน้าร้านค้า 30 ครั้งแรกฟรี แล้วก็อื่นๆนะคะ แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ 1. ปรับปรุงในส่วนของ Underworld Arena ปรับความเร็วของ Underworld Arena ให้ดียิ่งขึ้น แก้ไขในเรื่องของการชะงักกิจกรรมในส่วนของดาบเรียกตัวละคร 2. แก้ไขคำตอบที่ไม่ถูกต้องของ Demon Quest นะ Quick หรือเปล่า 3. นะคะ ปรับปรุงขนาดโมเดล skin นะ Frost Feather ของยามะ <laughs> ฉันมาแล้วเชื่อว่าตัวมันเล็กกันไหม ฉันบอกแล้ว ในหน้าของ Duel Displacement นะ 4 นะคะ แก้ไข flicker กระทำระหว่าง skill นินจานะคะ step ของSP กระต่ายยามาอุซางินะคะ แล้วก็อะไรอะของโกเซนหรอ 5 แก้ไขคะแนนนะคะกรอบเฟรมเพิ่มคะแนนจากที่ได้ 10 เป็น 15อ๋อ อันที่ 6 นะคะ เพิ่มเอฟเฟกต์ที่หายไปเมื่อเปลี่ยน skin ของ SP ชิกายามินะนางปะทอง แล้วก็เป็นดอร์ที่ในเมนูอ๋อหรอหายมันหายหนึ่ง น่าจะเป็น skin หยกใหม่ 7 นะคะ แก้ไขปัญหาโปรไฟล์เมตามาที่ข้อมูลไม่ถูกต้องทำให้โปรไฟล์บางส่วนไม่แสดงในรายการโปรไฟล์เรื่องใหญ่นะเนี่ย 8 แก้ไขคำอธิบายที่ไม่ถูกต้องสำหรับ skin effect นะคะของ SSR N Musubi ในหน้า ของอะไรอะ Sim Battlefield Display ในการต่อสู้ 9 นะคะ แก้ไขในส่วนของแชทนะคะ ในส่วนของส่งรูปขนาดใหญ่กว่าปกติฮะ 10 นะคะ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ co-op ชิกิมิในโซนของ Ultimate Orochi ที่แสดงผลตัวเรียกไม่ถูกบางกรณีนะคะ ก็บั๊กเยอะเหมือนกันนะดูๆไปแล้วอะ เออเกมนี้ไม่รู้ ไม่น่าจะบั๊กนะเกมองเมียวนะแบบแพลตฟอร์มมันก็ดูทำดีอยู่นะ เออ นะคะ rate up ไม่มีหรอ มีแค่ยันม่วงนะคะโอเคนะคะ rate up นะฮะทำก็เป็น patch นะคะ กิจกรรมนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะก่อนที่ตัว ของเดือนนี้ใช่ไหมอีเวนต์อินเดือนนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ของ SR คุดนะคะน่าจะตัวเดียวแหละ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอพี่ขุนเขาเดือนเมษาเลยนะ <laughs> นะคะ ก็กิจกรรม patch ขั้นๆนะคะ มีแจก skin คาไมทัจี้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของอนันดูอารีนาแล้วก็มี login 2,000 วันเนาะ แล้วก็มีเทศกาลชมดอกไม้นะคะ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย เออชมดอกไม้ก็คาไมทัจี้นั่นแหละนะ แล้วก็มีจะ ประจำ patch ก็จะเป็น Call Up นะคะอีเวนต์นะ เออ ก็กิจกรรมเรียกตัวองค์เมียวนะสามตระกูล ใครเลือกตระกูลไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เดี๋ยวไปกระจุกอยู่ตระกูลนั้นดีกว่า สเมไม่รู้ว่ามีผลไหมตระกูลเนี่ย นะคะขอบคุณคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่มโอเมจิไทยแลนด์นะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้านัดพูดนะคะ ผิดหรือว่าออกเสียงอันไหนผิดก็ขออภัยทุกคนมาที่นี่ด้วยนะคะสำหรับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อันยองค่ะทุกคน